เพราะสีและลายเส้นคือตัวแทนของความรู้สึกที่ถูกกดทับไว้ ทำให้เช้านี้กลุ่มผู้ป่วยข้างถนนหรือคนไร้บ้าน ณ สถานแรกรับคนไร้ที่พึ่งนนทบุรี ได้มีโอกาสจับสีวาดภาพบรรยายความรู้สึกอย่างเต็มที่ นี่เป็นหนึ่งในกิจกรรมของโครงการผู้ป่วยข้างถนน ที่มูลนิธิกระจกเงา ต้องการเยียวยาและคัดกรองผู้ป่วย ก่อนเข้าสู่กระบวนการบำบัดรักษาของสถานแรกรับ สีสันที่ร้อนแรง ดอกไม้สีดำ หรือข้อความที่พรรณนาถึงคนรัก รวมถึงบ้านที่จากมา ล้วนแล้วแต่บ่งบอกถึงความพลัดพราก แรงกดดัน ความสูญเสียที่พวกเขาต้องเผชิญ ยามเมื่อรอนแรมอยู่ข้างถนน
สิ่งที่เขาแสดงออกทางผ่านงานศิลปะเนี่ยมัน มันจะเป็นภาพที่เขารู้สึกนึกคิดณปัจจุบันนี้เขาคิดยังไงรู้สึกยังไง นะครับมันไม่มีทางอื่นเลยฮะที่จะที่จะให้เขา เขาบอกกับสังคมบอกกับคนอื่นบอกกับครอบครัวบอกกับเพื่อนนอกจากผ่านงานศิลปะเท่านั้น
โครงการผู้ป่วยข้างถนนมูลนิธิกระจกเงา เป็นการรณรงค์และแก้ไขปัญหาคุณภาพชีวิตให้แก่ผู้ป่วยข้างถนน ที่มีทั้งอาการป่วยทางจิตและทางกาย รวมถึงบุคคลที่ไร้ที่พึ่ง โดยทางมูลนิธิได้ทำการรวบรวมผู้ป่วยและนำส่งยังสถานแรกรับรวม สิบสาม แห่งทั่วประเทศ ขณะเดียวกันยังติดตามผู้ป่วยเมื่อเข้าสู่กระบวนการรักษา ผ่านการจัดกิจกรรมสันทนาการหลากหลายรูปแบบ ที่มีอาสาสมัครเป็นกำลังสำคัญในการขับเคลื่อนพร้อมจัดหาทุนด้วยการรับบริจาคเสื้อผ้าจากบุคคลทั่วไป ในกิจกรรมที่มีชื่อว่าแฟชั่นสัญจรค่ะ
อย่างแรกนะครับก็เราก็จะมาทำการคัดแยกนะครับคัดแยกเอาเสื้อผ้านะครับเพื่อจะมานำมาสนับสนุนกับสถานสงเคราะห์สิบสามแห่งทั่วประเทศนะครับที่เป็นสถานสงเคราะห์คนไร้ที่พึ่งนะครับสองเราก็จะทำในเรื่องของกระบวนการการ ระดมทุนระดมระดมทุนนะครับในการจำหน่ายนะครับเสื้อผ้าออกไปในราคาถูกนะครับ
ปัจจุบันมูลนิธิพบว่าผู้ป่วยข้างถนนมีแนวโน้มเพิ่มจำนวนขึ้น จากปัญหาความเครียดสะสมด้านเศรษฐกิจและสังคม ขณะเดียวกันยังพบว่าความไม่พร้อมในการดูแลสมาชิกที่เจ็บป่วย ยังทำให้หลายครอบครัวตัดสินใจผลักภาระให้แก่สถานแรกรับเป็นผู้เลี้ยงดู ทำให้สมาชิกในครอบครัวต้องกลายเป็นผู้ไร้ที่อยู่อาศัย ซึ่งทำให้สถานแรกรับต้องเผชิญกับภาระหนักภายใต้จำนวนเจ้าหน้าที่และงบประมาณที่มีอยู่อย่างจำกัดค่ะ
ในเรื่องของสัมพันธภาพเขานะครับเราให้เขาไว้วางใจนะครับหนึ่งคือให้เขาไว้วางใจแล้วก็สองก็พยายามที่จะนำเขาออกจากข้างถนนนะครับเข้าสู่ระบบการรักษาให้เร็วที่สุดนะครับเท่าที่จะทำได้เราก็จะมีการกระบวนการการดูแลอย่างต่อเนื่อง
<laughs> ข้อมูลของมูลนิธิกระจกเงาพบว่าสถานแรกรับคนไร้ที่พึ่งเป็นกลุ่มสถานแรกรับที่มีรายได้จากการรับบริจาคต่ำกว่าสถานแรกรับประเภทอื่นๆ หากคุณผู้ชมอยากเป็นส่วนหนึ่งในการช่วยเหลือบุคคลเหล่านี้ทางด้านทุนทรัพย์และการร่วมเป็นอาสาสมัคร สามารถติดต่อได้ที่โครงการผู้ป่วยข้างถนน มูลนิธิกระจกเงา หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สอง เก้า เจ็ด สาม สอง สอง สาม หก ต่อ หนึ่งศูนย์หก ในวันและเวลาทำการค่ะพรวดี ลาธนาดี ไทย พี บี เอส รายงาน
ท่านผู้ชมคะโครงการแฟชั่นแฟชั่นสัญจรนะคะเพื่อผู้ป่วยข้างถนนวันนี้ผู้ที่จะมาร่วมพูดคุยกับเรานะคะคุณสิทธิพลชูประจงนะคะเป็นหัวหน้าโครงการผู้ป่วยข้างถนนมูลนิธิกระจกเงาสวัสดีค่
สวัสดี
ครับสวัสดีค
ะ
ค่ะนะคะพี่บุ๊กเห็นแล้วสงสารเนาะต้องบอ
รับสวัสดีครับ
ค่ะ
กว่าสถานแรกรับสำหรับคนไร้ที่พึ่งเนี่ยเป็นเขาเรียกว่าเป็นบ้านหลังที่สองของคนที่มีปัญหาเนี่ยอย่างเช่นน้องที่มีปัญหาบ้านอย่างเช่นบ้านเด็กอ่อน
อืม
น้องคนที่มีปัญหาเรื่องของความพิการด้านต่างๆเนี่ยเหล่านี้เนี่ยจะมีเงินเข้ามาช่วยเหลือแต่ละปีเนี่ยเยอะเป็นหลักแสนแต่สำหรับคนที่เป็นไม้ไกลใกล้ฝั่งแบบนี้เนี่ยถือว่าเงินเข้ามาน้อยมากนะคะอยากจะให้พี่เอ๋ได้เล่าถึงคนกลุ่มนี้เนี่ยค่ะจริงๆแล้วเนี่ยที่เราเรียกเขาว่าผู้ป่วยข้างถนนเนี่ยเขามีความน่าสนใจยังไงบ้างทำไมเราเข้าไปทำงานเกี่ยวกับเขาคะ
ค่ะ
ครับ ผู้ป่วยข้างถนนเนี่ยจริงๆแล้ว สาเหตุสาเหตุหลักๆเลยนะครับเขาจะเป็นกลุ่มที่เป็นคนหาย นะครับคนหายคนหายจากบ้านแต่ว่าหายด้วยสาเหตุที่มีอาการทางสมองหรือมีอาการทางจิตแล้วก็หายจากบ้านออกมานะครับพอหายออกมาเขาก็ใช้ชีวิตอยู่ในพื้นที่สาธารณะแต่ว่า ในการใช้ ชีวิตในพื้นที่สาธารณะสาธารณะเนี่ยนะครับก็จะ เนื่องจากมีปัญหาข้อจำกัดด้านสมองด้านการใช้ เหตุใช้ผลด้านการดำรงชีวิตก็จะทำให้คุณภาพชีวิตเนี่ย ลดลงแล้วเลวร้ายลงเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ ดังนั้นเรารู้สึกว่าเฮ้ยมัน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  มันถูกปล่อยปละละเลยกับปัญหานะครับปัญหาที่ที่ที่พวกเขาเป็นเนี่ยที่เขาพวกเขาประสบเนี่ยเราจึงรู้สึกว่าต้องต้องเข้ามาทำทำอะไรสักอย่างเพื่อเปลี่ยนแปลงในเรื่องนี้
อืมค่ะก่อนหน้านี้เราจะเห็นเวลาที่มีคนสติไม่ดีเข้ามาทำร้ายเด็กๆหรือว่าเข้าเพียงแค่เดินเข้ามาหาเนี่ยเหล่านี้เนี่ยตำรวจจะเข้ามาจัดการกับปัญหาแล้วก็ส่งไปยังสถานแรกรับต่างๆทีนี้มูลนิธิล่ะคะไปรวบรวมคนเหล่านี้มาจากไหนและมีกระบวนการในการช่วยเหลือยังไงบ้างคะ
ส่วนมากเราที่ได้ได้ให้ความช่วยเหลือ กับคนกลุ่มนี้ครับจะเป็นในเรื่องของการรับแจ้งผ่านเพจ Facebook นะครับซึ่งเรามีเพจ Facebook ในชื่อโครงการผู้ป่วยข้างถนนนะครับเราก็จะใช้
ค่ะ
พื้นที่ของเพจตัวนี้นะครับเป็นการในทำการทำงานรณรงค์ด้วยประชาสัมพันธ์ด้วยแล้วก็รับแจ้งด้วยนะครับ
อืม
เมื่อได้รับการรับแจ้งมาเราก็จะทำการ ขอข้อมูลนะครับเพิ่มเติมนะครับจากจากผู้แจ้งนะครับพอหลังจากได้ข้อมูลแล้วก็วิเคราะห์เคสได้แล้วว่าเอ๊ะเป็นเคสป่วยแน่นอนนะครับแล้วก็จะทำการลงพื้นที่
ค่ะ
นะครับพอลงพื้นที่เราก็จะทำการ พูดคุยนะครับเข้าไปสร้างปฏิสัมพันธ์นะครับแล้วก็หาข้อมูลจากคนแวดล้อมนะครับบนแวดล้อมแถวนั้นนะครับผมว่าเขามีอาการป่วยมานานหรือว่าอยู่แถวนั้นมานานหรือยังอะไรเงี้ยนะครับเพื่อเพื่อจะได้กำหนดวิธีการในการให้ความช่วยเหลือได้ตรงนะครับ
ค่ะ ค่ะ
พอหลังจากนั้นนะครับเราก็จะทำการประสานในเรื่องเกี่ยวกับการนำส่งตัวไปที่โรงพยาบาลจิตเวชเมื่อเราพบว่าเขามีการป่วยทางจิตแน่นอน
อืม
นะครับ
กำลังนึกถึงภาพนะคะว่าเวลาเราเดินไปตามถนนเราเห็นคนที่แบบหิ้วของพลุงพลังตาลอยๆผมเป็นก้อน
ค่ะ
ครับ
อะไรอย่างเงี้ยนะคะก็คือกลุ่มเป้าหมายที่ทางมูลนิธิเข้าไปทักทาย
ครับ ใช่ ใช่
คือบางคนพูดรู้เรื่องแล้วกับคนที่บางทีสื่อสารกับเราไม่รู้เรื่องการที่จะ ตีสนิทตลอดจนเขายอมไปกับเราเนี่ยบังคับเหรอหรือสมัครใจหรือใช้วิธีไหนเขาถึงได้มารวมตัวกันที่เห็นในสกู๊ปที่น้องหญิงทำมา
ครับ มันก็มีมีมีอยู่สองระดับนะครับระดับแรกถ้าแบบมี
ค่ะ
พูดไม่รู้เรื่องแล้วนะครับพอพูดไม่รู้เรื่องเราก็จะใช้ ข้อกฎหมายนะครับเราใช้ข้อกฎหมายในในเรื่องของการนำส่งตัวเขาใช่ครับ
อืมค่ะ พาตัวไป ค่ะ
อืม
มันจะมีพรบสุขภาพจิตนะครับเนาะที่สามารถที่จะนำส่งคนที่มีอาการทางจิตนะครับอยู่ในภาวะตามเงื่อนไขของพรบสุขภาพจิตนะครับ
ค่ะ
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 แล้วก็ส่งโรงพยาบาลจิตเวชนะครับ
แล้วแบบที่สองล่ะคะ
แบบที่สองเนี่ยก็จะพูดคุยให้เกิดการพูดคุยก่อนนะครับจนเขารู้สึกว่าเอ๊ะอ่ะไปก็ได้
อืม
ยอมรับเรา นะครับรู้สึกว่าเอ๊ะเราเป็นที่ไว้วางใจนะครับเออเรามาให้ความช่วยเหลือเขาจริงนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ก็จะบอกว่าไปโรงพยาบาลกันดีกว่า
อืม
อืมเขาก็ยอม
ไป อ่าครับประมาณนี้นะครับพอหลังจากโรงพยาบาลเนี่ยเราก็จะพา
ค่ะ
ไปสู่ในเรื่องของของหาที่พักที่อยู่นะครับบางคนอาจจะได้กลับบ้าน นะครับ
อืม
บางคนอาจจะได้กลับบ้านแต่ว่า ส่วนมากหลายๆคนจะไม่ได้กลับบ้านเราก็ต้อง
เพราะว่า
เอ่อหนึ่งก็คือ ครอบครัวมีมีข้อจำกัดใช่อ่ามีข้อจำกัดมากๆนะครับหนึ่งก็คืออ่ะมีปัญหาทางเศรษฐกิจ
ไม่พร้อมที่จะรับกลับมา
ปัญหาทางรายได้ต่างๆนะครับแล้วก็ปัญหาสมาชิกในครอบครัวสูงมากหรือว่าปัญหาเชิงทัศนคติที่ไม่เข้าใจผู้ป่วยที่มีอาการทางจิต
อ
นะครับจึงบางคนจึงถูกปฏิเสธที่จะให้
ืม
รับ
เข้า
กลับ
กลับสู่ครอบครัว
กลับบ้าน ใช่ครับ
อืมค่ะ
อืม
ก็เป็นภาระของสถานแรกรับต่อไปใช่ไหมคะ
ใช่
ทีนี้อย่างที่หญิงบอกว่า มูลนิธิเนี่ยดูแลตลอดนะคะ ไม่ใช่แค่ว่ารวบรวมแล้วก็พาไปที่สถานแรกรับเท่านั้น แต่ว่ายังมีการ follow ก็คือการติดตามอาการด้วย มีการจัดกิจกรรมอย่างเมื่อสักครู่นี้คือกิจกรรมแฟชั่นสัญจรนะคะ
ครับ
ตรงนี้เรารวบรวมเสื้อผ้าแล้วจะเอาไปทำยังไงต่อไปไปถึงทางผู้ป่วยที่อยู่ในสถานแรกรับนะคะ
อย่างแรกนะครับเรา ที่ทำกิจกรรมนี้ขึ้นมานะครับอย่างแรกเราคิดว่าเรา จะสร้างกิจกรรมในการที่จะหนุนเสริมนะครับหนุนเสริมภายใต้ข้อจำกัดของสถานสงเคราะห์นะครับที่มันมีข้อจำกัดในเรื่องของทรัพยากรต่างๆนะครับหรือว่ากระบวนการในเรื่องของการ
ค่ะ อืม
ฟื้นฟูดูแลนะครับ
ค่ะ
คนที่อยู่ภายใต้สถานสงเคราะห์นะครับ
อืม
อันนี้คือคือคือประเด็นแรกนะครับในเรื่องของการระดมนะครับแฟชั่นจรประเด็นที่สองเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
เรา เห็นว่ามันเป็นช่องทางหนึ่งนะครับในการระดมนะครับเสื้อผ้านะครับระดมเพื่อมา ระดม เพื่อ ขาย
ค่ะ
นะครับขายเพื่อนำทุน
เปิดเป็นตลาดมือสองเลยนะคะ
ใช่ครับเพื่อนำทุนนะครับมาทำงานในในเรื่องต่างๆนะครับที่เป็นการแก้ไขปัญหาสังคมเช่นเรื่องของโครงการผู้ป่วยข้างถนนนะครับเรื่องของการ
อืม ค่ะ
อืม
ติดตามเด็กหายคนหาย
ค่ะ
อ๋อ ก็สนับสนุนในหลาย
นะครับใช่
ๆกิจกรรมของมูลนิธิกระจกเงา
มูลนิธิกระจกเงา
ใช่
ไม่ใช่ช่วยเฉพาะผู้ป่วยข้างถนนเท่านั้นนะคะ
ครับผม
แล้วที่ผ่านมาได้รับการตอบรับการสนับสนุนมากขนาดไหนคะ
เยอะมากพอสมควรมีเสื้อผ้าไหลเข้ามาตลอดตอนนี้นะครับ
อืม ค่ะ
ค่ะ
ไหลเข้ามา วันหนึ่งนี่เยอะมากเยอะมากตอนนี้เป็น
มาจากไหนบ้างคะที่บอกว่าเยอะมาก
ทั้งประเทศเลยนะครับทั่วประเทศเลย
ใส่ลังแพ็คส่งไปรษณีย์มาให้อย่างนั้นเหรอคะ
ใช่ครับประมาณนั้นเลยนะครับอืม
อื มแสดงว่าเฟซบุ๊กนี่ได้ผล
อ๋อดี
ได้ผลจริงๆครับอือฮึอือฮึ
มากนะคะในการระดมเสื้อผ้ามา
อือฮึ
ค่ะ แล้วก็เรายังคงวางแผนที่จะนำเสื้อผ้าเหล่านี้มาสานต่อในการเพื่อที่จะระดมงบประมาณไปใช้ทำอะไรอย่างอื่นต่อไปไหมคะ
ค่ะ
ก็เหมือนเหมือนที่เรียนนะครับก็คือว่า
ค่ะ
จะใช้ในเรื่องของการทำงานแก้ไขปัญหาสังคมนะครับแล้วก็เป็นตัว
อืม
ช่วยหล่อเลี้ยงในเรื่องของการทำงานให้ให้มันต่อเนื่องขึ้นนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
เราก็หวังว่ามันมันมัน จะจะสามารถที่จะให้เราทำงานได้ต่อเนื่องโดยไม่ต้องอาศัยทุนจากภายนอกนะครับ
อืมค่ะ
ดีๆ
ทีนี้ถ้าเสื้อผ้ามาเยอะๆแล้วเนี่ยค่ะ ไปเปิดขายยังไงคะ มีเปิดรับนักขายหน้าใหม่ด้วยไหมคะ มาช่วยกันกระจายสินค้า
ครับก็จะเป็นจะเป็นการให้แม่ค้าพ่อค้านะครับเข้ามาซื้อเข้ามาช็อปเลย ใน
ค่ะ
มูลนิธินะครับเราก็จะเปิดจะเปิดช่วงเวลาในการที่ให้เขาเข้ามาเข้ามาจับจ่ายนะครับเขาเข้ามาซื้อเข้ามาเลือกนะครับ
อืม ค่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่แค่เสื้อผ้าเดียวเราก็จะมีพวกของต่างๆเช่นเฟอร์นิเจอร์อะไรอย่างเงี้ยนะครับของเล่น
นะคะ
อืม
ของอะไรครับผมสามารถที่จะเข้ามาช็อปแล้วก็นำไปวางขายตามตลาดได้นะครับ
อืมก็เหมือนกับว่าให้ราคาทุน
นี่
อ่าฮะ
เราเอาเงินก้อนมาแล้วเราก็ไปใช้จัดกิจกรรมต่างๆของเรา
แทบไม่ใช่ราคาทุนเลยจะเป็นราคาที่ต่ำมากๆนะครับต่ำกว่าทุนอีกนะครับเพื่อให้เขาไปสามารถที่จะขายได้แล้วก็สร้างกำไรของเขาได้จริงๆนะครับ
ต่ำกว่าทุนอีกอื ม
ค่ะ
เพราะว่าส่วนมากจะเป็นพ่อค้าแม่ค้าที่ที่มีฐานะที่จะ
ลำบาก
ลำบากพอสมควร
ค่ะ ทีนี้สำคัญอยู่เรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของอาสาสมัครตรงนี้ต้องการเป็นจำนวนมากนะคะ เพราะว่าที่หญิงบอกผู้ป่วยเนี่ยมีแต่จะเพิ่มขึ้นทุกวันนะคะ แต่ว่าจำนวนเจ้าหน้าที่ในสถานแรกรับเนี่ยมีจำกัดมากนะคะ
อืม
แถมยังเป็นลูกจ้างด้วย ไม่ได้เป็นการบรรจุนะคะ ทีนี้เนี่ยอาสาสมัครเราต้องการอีกมากน้อยขนาดไหนคะที่จะไปช่วยงานของทางมูลนิธิ
แล้วช่วยงานอะไรลักษณะแบบไหนด้วยอะค่ะ
ที่จริงถ้าช่วยงานของมูลนิธิเนี่ยเรามีหลายหน้างานนะครับที่ที่รับอาสาสมัครเช่นโครงการอาสาสร้างชาตินะแล้วก็มีเรื่องของการคัดคีย์แพ็ค
ค่ะ
นะครับการทำงานคัดแยกหนังสืออะไรอย่างเงี้ยนะครับเนาะสำหรับของโครงการผู้ป่วยข้างถนนเนี่ยเราก็จะมีอาสาข้างถนนที่ลงไปดูแล
ค่ะ ค่ะ
คนที่ที่เป็นกลุ่มคนไร้บ้านคนเร่ร่อนนะครับ
ค่ะ
แต่สำหรับไอตัวโครงการแฟชั่นจรเนี่ยเราก็ต้องการคนที่เข้ามาร่วมกิจกรรมที่เป็นอาสาสมัครเนี่ยเข้ามาร่วมกิจกรรมเพื่อดูแลเป็นพี่เลี้ยงในเรื่องของการ ดูแลตอนตอน พวก ผู้รับบริการในสถานสงเคราะห์เนี่ยนะครับเขาทำกิจกรรมเพราะว่าเขาก็ต้องการการดูแลพอสมควร
ค่ะ
เรื่องด้วยสภาพร่างกายที่ไม่
ไม่พร้อม
ไม่พร้อมนะครับ
ไม่ได้พร้อมนะคะ
หรือว่าในเรื่องของของทางด้านสติปัญญาเรื่องของ
อืม
ค่ะ
อาการทางจิตอะไรอย่างเงี้ยนะครับอาจจะต้องมีคน
ค่ะ
เข้าไปช่วยดูแลเขานะครับ
อืม ค่ะ
แล้วก็อีกเรื่องนึงนะครับอาจจะเป็นเรื่องของของเอ่อถ้าใครมีมี จิตอาสานะครับจิตอาสาที่จะเข้าไปทำงานกับสารไอสารสงเคราะห์เนี่ยนะครับมันมีมันมีหลายหลายหลาย
ค่ะ
รูปแบบนะ
ช่องว่างนะฮะหลายหลายช่องว่างที่
อืม
อืม
ที่สามารถเข้าไปเติมเต็มได้นะครับ
ค่ะ ได้ค่ะเพราะอย่างพวกเราอะนะคะ
อืมค่ะ
คนที่อยู่ในสังคมเราก็รู้อะนะคะว่าถ้ามีจังหวะไหนช่วยได้ก็
ค่ะพี่ปุ๊ก
น่าจะช่วยกัน อย่างลองนึกเข้ามาใกล้ตัวดิฉันกำลังมองนะว่า เอ๊ะ ถ้าเราจะช่วยให้ง่ายนะ
ค่ะ
หนึ่งละเสื้อผ้า อ่ะ อันนี้เป็นไปได้เราก็มีนะคะ
ใช่ค่ะพี่ปุ๊ก
คือไม่ใช่เป็นคนขี้เบื่อนะ แต่ว่าอ้วนขึ้นนะนะฮะ
<laughs> ไซส์เปลี่ยนนะคะ
ไซส์เปลี่ยนก็เลยเอ้าคนอื่นก็ใส่ได้สวยกว่าเราก็ไปเถอะ
ไซส์เปลี่ยนก็จำเป็นต้องเปลี่ยนนะคะ
ถ้าเราใส่มันจะเป็นแหนมประโยชน์อะไรเงี้ยนะ
ใช่ค่ะ
เราก็
<chuckles>
บริจาคก็ได้ อย่างน้องหญิงอ่ะ น้องหญิงดูช่องทางแล้วน่าจะช่วยเติมเต็มตรงไหนได้บ้าง
จริงๆ ถ้าเรามีเวลาว่างหญิงอยากให้ไปช่วยตรงงานอาสาสมัครค่ะ
ค่ะ
เพราะว่างานอาสาสมัครเนี่ยอย่างที่หญิงไปตามทำสกู๊ปมาเนี่ยหลายคนคือผู้ป่วยเนี่ยเขาต้องการคนที่จะเข้าไปเติมเต็มชีวิตให้กับเขาบ้าง
อืม เป็นเพื่อนอย่างนั้นเหรอ ไปพูดไปคุยอย่างนั้นนะ
ใช่อาจจะไม่ต้องยี่สิบสี่ชั่วโมงอย่างวันนั้นมี
ใช่
อืม
คุณป้าท่านหนึ่งนะคะเขาวาดดอกไม้ หญิงก็ไปชะโงกดู คุณป้าวาดดอกไม้ใช้สีชอล์กสีดำวาด
อา
ทุกคนก็งงว่าเอ๊ะทำไมคุณป้าต้องวาดดอกไม้เป็นสีดำในเมื่อชอล์กสีเต็มหน้าเลยแผ่อยู่ข้างหน้า
อืม อืม ๆ
คุณป้าบอกว่าดอกไม้มันไม่ได้สวยเหมือนที่ทุกคนมองหรอกอะไรเงี้ย ก็มีอาสาสมัครไปคุย จนคุณป้าเขาเริ่มที่จะหยิบสีชอล์กอะค่ะ มาระบายทับสีดำ
อืม
จริงๆนะมันช่วยได้จริงๆนะคะ อาสาสมัครอะ
ผ่อนคลายในจิตใจ
ใช่
ใช่ครับ
เขานะคะ คือถามหน่อยนะคะว่านอกเหนือจากวิธีการที่เราทำอยู่ทุกวันนี้นะคะ ถ้าหากว่าคนทั่วๆไปเนี่ยเห็นผู้ป่วยโรคจิตอยู่ในสังคมของเราเนี่ยนะ อาจจะช่วยไม่ได้ถึงมูลนิธิกระจกเงาช่วยอยู่ในขณะนี้เนี่ย
ครับ
ทางคุณเอ๋อยากให้เราแสดงออกหรือว่าอยากให้เรา มีน้ำใจยังไงในรูปแบบไหนต่อผู้ป่วยที่เขาอยู่ในถนนอยู่ข้างถนนอย่างที่เห็นอยู่
อือฮึ อย่างแรกเลยถ้าถ้าในเรื่องของทัศนคตินะครับผมรู้สึกว่าอาจจะต้อง
ค่ะ
คำนึงในส่วนของเอ่อต้อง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 เปลี่ยนคำใหม่นะครับ
อืม
ค่ะ
เอ่อจากคนบ้านะครับจากคนเสียสติอะไรเงี้ยจากคนเป็นโรคประสาทนะครับมาเป็นผู้ป่วย
อืม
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 ให้มีความเข้าใจอย่างนี้เพราะว่าเอ่อหนึ่งเอ่อในเรื่องของเอ่อพอเราเห็นเป็นคนบ้าเนี่ยเราก็จะกันเขาออกไปนะครับเขาคือเอาตัวอันตรายคือตัวที่แบบ
อืม
เอ่อ
น่ากลัว
เออมันน่าเข้าใกล้อืมอ่ะครับผมแต่ว่าถ้าเราเห็นเป็นผู้ป่วยเนี่ยความหมายมันจะเปลี่ยนทันทีเลย
อยู่ในสังคมไม่ได้อะ อืม
มันจะเห็นว่ามันจะมีช่องทางมันจะมีการเชื่อมโยงในเรื่องของการช่วยเหลือทันที
อืม
ครับ
ค่ะ
ค่ะ
อืม
ง่ายๆนะคะ ปรับกระบวนการคิดแล้วเดี๋ยวพฤติกรรมต่างๆก็จะตามมาเอาละนะคะ
ค่ะ
ยังไงก็ตามใครที่สนใจอยากจะร่วมบริจาคนะ ไม่ว่าจะเป็นข้าวของ เสื้อผ้านะหรือแม้แต่เฟอร์นิเจอร์หรือแม้แต่หนังสือก็ตามหรือแม้แต่
ครับ
ค่ะ
อยากจะเป็นอาสาสมัครติดต่อได้ที่ไหนคะ
ที่มูลที่กระจกเงาได้เลยนะครับโครงการผู้ป่วยข้างถนนหรือว่าเข้าไปในเพจนะครับเข้าไปถามเลยในเพจของโครงการผู้ป่วยข้างถนนมูลที่กระจกเงานะครับ
ค่ะ พิมพ์ search ได้เลยนะคะขึ้นมาทันทีภาษาไทย
ใช่ครับ อ่าภาษาไทยเลยครับครับผม
ค่ะ
ค่ะได้ค่ะเอาละค่ะวันนี้ขอบคุณมากๆเลยนะคะคุณสิทธิพลชูประจงสวัสดีค่
ครับสวัสดีค
สวัสดี
ะ
รับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะ
ค่ะยังไม่หมดใช่ไหมน้องหญิง
ใช่ค่ะสำหรับสถานีงานเข้านะคะ ใครที่ชอบทานขนมหวานอย่างหญิงกับพี่ปุ๊กนะคะ ห้ามพลาดค่ะ ช่วงหน้าเราจะมีขนมที่มีชื่อแปลกๆว่าขนมสลัดงานะคะ ขนมสลัดงาอย่างไร เดี๋ยวไปติดตามจากพี่เอ๋อรณิตเพชรวงศ์สิริค่ะ
การสลัดงาออกจากก้อนขนมก่อนนำไปห่อใบตองทำให้ขนมชนิดนี้ถูกเรียกว่าขนมสลัดงาหรือบ้างก็เรียกว่าขนมงาสลัด ขนมโบราณที่ป้าถมพุ่มอัมพาวัย เจ็ดสิบ ปี ชาวบ้านตำบลจอมประทัด อำเภอวัดเพลงจังหวัดราชบุรี ทำขายมากว่า สิบ ปีแล้ว โดยทดลองทำและแจกเพื่อนบ้านให้ชิมเพื่อติชม แม้ในตอนแรกลูกและสามีจะไม่เห็นด้วย เพราะไม่คิดว่าจะมีผู้ซื้อ แต่ป้าถมมีความมั่นใจว่าจะสามารถขายและยึดเป็นอาชีพสร้างรายได้ให้กับครอบครัวได้
ก็ตอนนั้นมันไม่มีงานที่ว่าจะเสริมรายได้ใช่ไหมเราก็คิดว่าเอ๊ะเขายังทำได้แล้วทำไมเราทำไม่ได้ ก็เลยมาปรับปรุงตัวเองว่าหัดทำ ทำแล้วก็แจกเขาก่อนว่ามันจะดีหรือไม่ดี ถ้าดีเราก็จะได้ทำ ทำเสร็จแล้วก็ไป ไปขายน้องสาวทำงานอยู่โรงแก้วกรุงเทพน้องสาวก็เห็นว่าเออพี่มีรายได้ก็ช่วยกัน เอาไปขาย ลูกสาวมาจากชะอำก็เอาขึ้นรถไฟไปขาย
ขนมสลัดงาของป้าถมจะเก็บได้เพียง สองถึงสาม วัน เพราะใช้แป้งสดและพิถีพิถันในการทำไส้ ด้วยการคั่วเนื้อมะพร้าวและตากให้แห้ง เพื่อไม่ให้เชื้อราขึ้น โดยไม่ใส่สารกันบูด
แป้งกับไส้ ถ้าไส้ไม่ขึ้นรา เราจะต้องดูก่อนว่าตากแล้วขึ้นราขึ้นราใช้ไม่ได้ แป้งนี่ต้อง พยายามที่ว่าทำแค่พ่อพอใช้แค่เขาสั่งมา ทั้งหมดแล้วนี่คือไม่เอาแล้ว
นอกจากความพิถีพิถันในขั้นตอนการทำแล้ว ป้าถมยังเลือกใช้วัตถุดิบที่ดี โดยเฉพาะงาที่ใช้ในการเคลือบแป้ง จะต้องเป็นงาดี และยังผสมถั่วลิสงคั่วฝานแผ่นบางๆ เพื่อให้ความมันไปคละเคล้ากับความหวานของไส้มะพร้าว รวมทั้งต้องเช็ดใบตองให้สะอาด เพราะเศษฝุ่นที่ติดมากับใบตอง จะทำให้ขนมเน่าเสียได้ง่าย ขนมสลัดงาที่ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ จะใส่ลงไปในบรรจุภัณฑ์ที่สวยงามทำจากธรรมชาตินะคะ นั่นก็คือตะกร้าสานจากก้านมะพร้าวนะคะ โดยป้าถมค่ะจะให้เพื่อนบ้านเป็นคนจักสานให้นะคะ เป็นการกระจายรายได้ให้กับคนในท้องถิ่นด้วยกันค่ะ กระเช้าหรือตะกร้าสานจากก้านมะพร้าวทำให้ขนมโบราณพื้นบ้านอย่างขนมสลัดงาดูน่ารับประทานและเหมาะจะเป็นของฝากหรือนำไปตั้งโต๊ะรับรองแขก ซึ่งปฐมจะให้ป้าพรวนเพชรปราวคนในหมู่บ้านที่อยู่ไม่ไกลกันเป็นผู้สานตะกร้าให้ ป้าพรวนบอกว่าตะกร้าสานก้านมะพร้าวจะอยู่ในสภาพสีเขียวสวยงามได้นาน สี่ถึงห้า วัน และใบที่ป้าพรวนกำลังสาธิตให้ได้ชมนี้จะขายใบละ สามสิบห้า บาท โดยแต่ละวันป้าพรวนจะสามารถสานตะกร้าได้มากถึง สิบ ใบ หรืออาจจะมากกว่าหากเป็นใบที่มีขนาดเล็กลง โดยตะกร้าสานฝีมือของป้าพรวนเคยถูกนำไปบรรจุขนมสลัดงาเพื่อถวายเจ้านายในหลายๆ ครั้ง สร้างความปลาบปลื้มใจให้กับป้าพรวน นอกจากจะสานตะกร้าขายแล้วป้าพรวนยังรับสอนการสานตะกร้าให้กับผู้สนใจด้วย อรนิตเพชรวงศ์ศิริ รายงาน
ค่ะสำหรับขนมสลัดงาอย่างที่หญิงบอกนะคะว่าเป็นงานภูมิปัญญานะคะทั้งไม่ว่าจะเป็นตัวขนมตัวภาชนะที่ใส่นะคะอย่างการสานตัวตะกร้าเนี่ยคุณป้าพวนสอนนะคะใครอยากจะให้ป้าพวนสอนติดต่อเข้ามานะคะเดี๋ยวเราจะทางรายการจะเตรียมเบอร์ไว้ให้นะคะสำหรับคนที่อยากจะไปฝึกงานฝีมือแล้วก็เอาไปปรับใช้กับสินค้าประเภทอื่นๆนะคะพี่ปุ๊ก
ค่ะ ใช่แล้วค่ะป้าพวนไม่หวงนะคะภูมิปัญญาตรงนี้แบ่งปันกันไปนะคะเอาละค่ะคราวนี้มาถึงเรื่องของคนหายกันบ้างนะอย่างที่บอกกันนะคะว่าส่วนหนึ่งของคนที่เราไปพบเจอตามริมถนนนะอาจจะมีเรื่องของสุขภาพจิตบ้างหรือไม่มีก็ตามเป็นคนที่หายไปจากสมาชิกในครอบครัวของเรานะคะเราจะช่วยกันติดตามนะคะกรณีนี้นะคะคุณธีรวัฒน์ลาภทวีนะอายุยี่สิบเจ็ดปีเป็นผู้ใหญ่แล้วแต่ก็หายไปจากบ้านเช่นเดียวกันลักษณะสูงผิวสองสีผอมจมูกโด่งหายไปเมื่อวันที่สิบสามสิงหาคมที่ผ่านมาค่ะก่อนหายตัวไปนะนายธีรวัฒน์ก็มีอาการเครียดทางบ้านพยายามตามหาหลายที่แล้วแต่ไม่เจอนะคะเบื้องต้นแจ้งความไว้แล้วที่สภ.เมืองสุโขทัยนะคะภรรยาก็ฝากแจ้งเข้ามาค่ะ
ค่ะ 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 ท่านที่สองนะคะเป็นวัยรุ่นนะคะชื่อว่าน้องเหมยอายุสิบเจ็ดปีเท่านั้นเองนะคะนางสาวปวรรณรัตน์สุพรหมอินทร์ค่ะหายไปตั้งแต่ยี่สิบแปดสิงหาคมสองพันห้าร้อยห้าสิบหกไม่ติดต่อกลับทางบ้านเลยนะคะคุณแม่เป็นห่วงมากฝากรายการให้ช่วยประกาศตามหาแจ้งความไว้แล้วที่สน.ประเวศค่ะ
ค่ะรายที่สามนะคะคุณสมจิตนะคะนามสกุลอนุชื่อของเขานะคะคุณสมจิตนี่ต้องเรียนท่านผู้ชมทุกๆท่านเลยนะคะว่าหายไปจากบ้านเมื่อวันที่สิบสี่สิงหาคมก่อนหายตัวไปนะคะคุณสมจิตก็บ่นว่าเครียดนะคะวันที่หายตัวไปนะคะทางบ้านเองก็บอกว่า พยายามติดตามทันทีได้เบาะแสนะคะเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า สิงหาคม โดยคุณสมจิตเนี่ยได้ส่งของมาให้ลูกสาว ระบุว่าส่งมาจากเชียงใหม่ไปรษณีย์นครพิงค์แต่ว่าก็ยังไม่สามารถติดต่อได้นะคะแจ้งความไว้แล้วที่สภ.แจ้ซ้อนค่ะทางคุณปั้นนะซึ่งเป็นสามีก็ส่งข่าวเข้ามาในสถานีประชาชนค่ะ
ค่ะ อีกท่านหนึ่งนะคะ คุณพัสราสื่อสกุล หรือว่าคุณป้อมนะคะ อายุ ห้าสิบสาม ปีค่ะ ลักษณะของคุณป้อมมีผิวขาวผอมสูงนะคะ สูงประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบห้า เซนติเมตรค่ะ ผมสีดอกเลานะคะ ใส่เสื้อสีขาวแขนกุด สภาพค่อนข้างมอมแมมนะคะ สวมกางเกงขาสามส่วนสีน้ำตาล สวมรองเท้าแตะนะคะ ในวันที่หายออกไปจากบ้านพักคือวันที่ ห้า กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ทางบ้านตอนนี้เป็นห่วงมากนะคะ เนื่องจากว่าคุณป้อมมีอาการทางสมอง แล้วก็เกรงว่าจะอันตราย ไปแจ้งความไว้แล้วนะคะ อยู่ที่สภ.บางยี่เรือค่ะ พี่ชายเป็นคนแจ้งค่ะพี่ปุ๊ก
ค่ะภาพนี้อาจจะไม่ใช่ภาพล่าสุดสักทีเดียวนะคะแต่ว่าก็คงมีเค้าโครงกันบ้างจุดสังเกตก็คือผมสีดอกเหล่านะคะฉะนั้นก็ฝากท่านผู้ชมช่วยกันสังเกตให้ด้วยนะคะพบเห็นรั้งตัวชวนผู้ชวนคุยแล้วก็แจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจได้ค่ะวันนี้หมดเวลาแล้วนะคะน้องหญิงภาวดีราชนาดีนะคะทีมงานทุกคนแล้วก็ดิฉันอนุมาเกษมพืชผลลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ
เขาโชคดี